สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนนี่เมอร์มี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เจนนี่อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูช้างเนาะไม่ได้พามาดำน้ำทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมาภูเก็ตแล้วมีแต่ที่ดำน้ำเหรอหรือว่าต้องไปที่ทะเลอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะจะพามาดูที่ใหม่ ๆ บ้างนะคะ อย่างภูเก็ตนะคะ ในวันนี้ก็จะมีเป็นแบบแคมป์ช้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เจนนี่เองก็อยู่ที่แคมป์ช้าง Elephant Retirement Phuket นะคะ ก็คืออากาศดีมากนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น วิวธรรมชาติแบบนี้เลยเนาะทำไมนะคะต้องเป็น Elephant Retirement นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นช้างที่เกษียณอายุนั่นเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นแคมป์ช้างที่แบบว่าเราไม่ได้มาทำกิจกรรมแบบขี่ช้างหรือเล่นกับช้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีกิจกรรมแบบว่าพาเราให้อาหารช้างนะคะ หรือว่าพาช้างไปทำสปาอาบน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่ากิจกรรมนะคะ จะมีอะไรบ้างเราติดตามชมในคลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ เพื่อว่าป้องกันแบบว่าชุดเลอะอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีเสื้อให้ใส่นะคะ เป็นเสื้อ Elephant Retirement Phuket แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเพื่อนนะคะ อีก2 Channel นะคะ ท่านแรกคือคุณนอนแนนสไตล์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณต้นเตยสตอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ฝากช่องด้วยนะคะ
<laughs> แล้วก็พี่ยุ้ยค่ะพี่ยุ้ยค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าของแคมป์ช้างของเรานั่นเองนะคะ ที่จะพาทำกิจกรรมในวันนี้เนาะก็คือจะเป็นการทำอาหารให้ช้างนะคะ
ป้อนอาหารช้างทำสปาทำนู่นนี่นั่น
เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ พี่ไกค่ะ นั่งรถหรูมาเลยทีเดียวนะคะ <laughs> พร้อมแล้วพร้อมที่จะพาเราทำกิจกรรมแล้วนะคะ <laughs> น้องมาแล้ว น้องตัวนี้ชื่ออะไรคะ น้องพิงกี้น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีด้วยวันนี้น้องๆก็มากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแนะนำน้องนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องพิงกี้สวัสดีค่ะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้องอเดล <laughs> ฉันตกใจ <laughs> ตอนนี้เราก็จะทำอาหารให้น้องนะคะ ก็คือการแยกกล้วยแบบนี้เนาะกล้วยที่เรา
อาจจะขอ phuket ด้วยนะ
<laughs>
ไม่คาย คายทำไมอ่ะ
ไม่เอาสับปะรดไม่เอาสับปะรดหรือเปล่า เอาอะไรเอากล้วย
อร่อยกันนะ
การป้อนอาหารให้น้องแล้วนะคะ ก็คือที่เตรียมมา ทำไมอ่ะทำไมแย่อย่างนี้เดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ป้อนใจเย็น อันนี้อะไรนะคะสีแดงๆ
แดงค่ะ
ปูนแดง อันนี้ผงขมิ้น อันนี้ก็คือใช้ทำอะไรนะคะ
เป็นทายาทาช้างทาขนทาผมทาเล็บ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการทำสปาให้น้องใช่ไหมคะ
ให้เป็นเนื้อเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใส่น้ำพริกเลยเหรอ
ทำได้ไหม
ได้
จ้ะลองทำให้ดูอะค่ะ
นี่เพื่อนเรามือตำมือตำโชว์เลย
อ่า
มึงไม่ใช่น้ำล้างมือ
น้ำต้มตะไคร้ คุณคะคุณต้นเตยคะ
น้ำตะไคร่น้ำตะไคร่
อันนั้นเป็นน้ำต้มตะไคร้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่น้ำล้างมือ
โทษทีโทษที
ท่าเขาได้นะท่าเขาได้
ตามม็อกอัพ
มาสเตอร์เชฟหน่อยดี
เล็บพอกหางอะไรเงี้ย ช่วยแบบว่ายึดไอ้ตัว โคลนเนี่ยแต่ละที่อ่ะไม่ใช่แค่ว่าเรามีขุดเป็นบ่อโคลนแล้วมันจะใช้ได้เนาะมันต้องแบบไปหาตัวเนื้อโคลนที่มันเหมาะสมกับการพอกด้วยซึ่งโคลนที่ได้มามันก็เลยจะมาเป็นก้อนๆแบบนี้นิดนึงสิ่งที่แบบว่าเราต้องทำต่อก็คือเราก็ต้องทุบแล้วร่อนให้ได้ผงละเอียดเหมือนผงแป้ง
เริ่มค่ะ คุณต้นเตยคะ พร้อมไหมคะ
เริ่มลอยละ
ตรงนี้เหมาะกับขึ้นไอ้นี่มากเลยอะขึ้นเทคตัวแดงๆว่าโปรดใช้วิจารณญาณ <laughs> เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่าง
เอาเผื่อควานด้วย เฮ้ เฮ้สาวขึ้นเฮ้
รั่ว
เอา
ฝีมือพวกเรา นิดนึง นอกนั้นพี่แนนทำหมดเลย ไปต่อที่ล้างตัวให้น้องค่ะ เพื่อความสุขของน้อง <laughs> เพื่อความสุขของน้องนะคะ
ไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
1 2 3
แนนถูไม่สะใจหรือเปล่า ถูเขาไม่สะใจหรือเปล่า